สวัสดีค่ะ พี่อ๋อยพาออกมาเดิน ออกกำลังกายแถวแถวในหมู่บ้าน วันนี้อากาศดี เป็นยังไงกันบ้าง หญ้าเยอะเขียวหมดละ ต้นมงต้นไม้นี่อันนี้ในหมู่บ้านพี่อ๋อย เห็นไหมคะ นี่ยังแดดอยู่ สี่โมงกว่า เนี่ยในหมู่บ้าน ถนนตรงนี้เขาเรียกถนนโอ๊ก นี่ค่ะ เหมือนเราเดินจากบ้านไปหน้าปากซอยอะไรอย่างเงี้ย แต่ในนี้รู้สึกว่าเวลาถ้า เขาขับรถก็ต้องขับช้าหน่อย เพราะว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยเขามี speed limit ให้ด้วยว่าอย่าเกิน ยี่สิบห้า <coughs> เห็นไหมคะ แดดยังจ้าอยู่เลย นี่ในหมู่บ้านบริเวณในหมู่บ้านที่พี่อ๋อยอยู่ เลยออกมาเดินนิดนึง เห็นไหมคะ นี่นี่ถนนตรงนี้เป็น ถนนมิสซี่ ของพี่อ๋อย เดินตรงไปอีกนิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้าย จะเดินเข้าตรงนี้ก็ได้มันมันเลาะ ถึงกันได้หมดเลยเห็นไหมคะ อืม เลยเอามาให้ดู บริเวณเนี่ย ที่พี่อ๋อยอยู่ เห็นไหมคะเดี๋ยวเนี่ย แดดยังมีอยู่เลย บางที ออกมาเดินออกกำลังกาย เวลาคนก็ขับรถคนก็อยู่ในแถวในหมู่บ้าน หญ้าเยอะนี่เขียวไปหมดละ เริ่มยาว <coughs> โอ้โทษทีค่ะ พี่อ๋อยก็ยังไอนิดหน่อย วันนี้แดดดีแต่ก็มีลมเย็นๆสบาย ใส่เสื้อแจ็คเก็ตบางๆ เนี่ยบางคนเขาก็เริ่มตัดหญ้ากันละ เนี่ย เดี๋ยวพี่อ๋อยจะเลี้ยว เลี้ยวซ้ายข้างนี้นี่ถนนเข้าบ้านพี่อ๋อย เห็นไหมคะ มาเดินออกข้างนอกเดิน ยังมีลมนิดๆเย็นสบาย ถ้าเป็นสำหรับพี่อ๋อยนะ เนี่ยเห็นไหมคะ ลินดา เนี่ยถนนเข้าบ้านพี่อ๋อย ถนนเข้าบ้านพี่อ๋อยจะให้จะให้ดู อ่าเห็นไหมคะ มาลินดา นี่อันนี้ถนนคือ เนี่ยเดินยาวไปสุด ไปสุดถนนเลย เนี่ยของพี่อ๋อยเนี่ย บ้านพี่อ๋อยเนี่ยคือเดินยาวไปสุดถนนเลย แล้วก็บ้านพี่อ๋อยก็อยู่ตรงซ้ายมือ วันนี้อากาศดี แต่เชื่อไหมเขาบอกว่าพรุ่งนี้ ฝนจะตก อากาศอย่างเงี้ยฝนจะตก หมา หมาแถวในหมู่บ้านนี่ก็ เขาก็ปล่อยมาบางที เห็นไหมคะเนี่ยพี่อ๋อยจะเดินตรงไปเลยเนี่ย ใน คงไม่เกิน เนี่ย อากาศนี้คนเขาก็จะออกมา ตัดหญ้าเล็มต้นไม้ ทำความสะอาดสนามหญ้า เพราะว่าเวลา ที่นี่เวลา summer เขาก็จะปลูกอะไรสวยๆเวลาหน้าบ้านอย่างเงี้ย สวยเลยบางที <coughs> พี่อ๋อยก็ยังไออยู่ เนี่ย เนี่ย ลมเย็นสบายสำหรับพี่อ๋อยนะเนี่ย เดินใต้ลมเย็นๆใส่แจ็คเก็ตออนเบาๆพี่อ๋อยใส่อะไรหนาๆกับเขาไม่ได้หรอกเป็นคนขี้ร้อน เห็นไหมคะ เนี่ย สงสัยคนเขาอยู่คง นี่ ถนนใน เนี่ยจะถึงบ้านละ <coughs> เกือบสุดถนนน่ะ แล้วมันก็จะมีโค้งเลี้ยวขวา นะคะ อากาศดี ต้นมงต้นไม้ เห็นไหม เนี่ยคนเขาก็เริ่มมาทำความสะอาด ตัดหญ้ากัน เนี่ยวันนี้ วันนี้วันอะไร ใช่ <coughs> คืนวันพฤหัส เดี๋ยวบางคนก็เอา เมื่อวานเมื่อเช้าก็คง คนเขาก็มาเก็บขยะ ถนนของพี่อ๋อยเขาจะเก็บ ทุกวันพฤหัส ทุกวันพฤหัส จะมีสองถัง ถังหนึ่งสำหรับพวก ขยะแล้วก็อีกถังหนึ่งสำหรับพวก รีไซเคิล เห็นไหมคะ แต่โรงเรียนเลิก ใส่ช่วงโรงเรียนเลิกเขาคงมาส่ง ส่งเด็กนักเรียน คงมาส่งนักเรียน นี่ ก็ใกล้ถึงบ้านพี่อ๋อยละ อีกแค่ อีกแค่สองหลัง เดินไม่ไกล บางทีถ้าเราเดินบ่อยๆมันก็ชินละ บ้านพี่อ๋อยอยู่ซ้ายมือ นี่เพื่อนบ้าน เนี่ยรถปิกอัพนะ เพื่อนบ้าน เขาก็ ตัดหญ้าตัดหญ้าสะอาดนะบางทีเขาทำ ของฝรั่งเขาก็อย่างนี้เลย เนี่ยเห็นไหม อีกอีกหลังนึงก็ถึงละ เนี่ย เพื่อนบ้านคนนี้เขาก็ ไม่รู้เงียบๆพี่อ๋อยไม่ค่อยได้เห็น เนี่ย เพื่อนบ้านรถปิกอัพนี่เขา ทำงานอยู่ไปรษณีย์ นะคะ ถึงบ้านพี่อ๋อยแล้ว เนี่ยหญ้าเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวต้องตัดหญ้า แต่ที่นี่เขาจะมีรถตัดหญ้า ถึงแล้วค่ะบ้านพี่อ๋อย ห้าแปดหก นี่ ถึงแล้วค่ะ ห้าแปดหก เห็นไหมคะแล้วบ้านพี่อ๋อยจะมีต้นไม้ต้นอยู่หน้าบ้าน เนี่ยค่ะ ถึงแล้วนะคะ โอเค เห็นไหมคะ เนี่ย เพราะว่าบ้านพี่อ๋อยจะอยู่สุดหัวมุมเลย บ้านหลังนั้นก็อยู่เป็น มุมพี่อ๋อยอยู่เนี่ยถัดมาตรงนี้อีกหลังหนึ่ง เห็นไหมคะ โอเค อืม โอเคไหมคะนี่แหละ บ้านพี่อ๋อยนะคะ รักทุกคนนะคะแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ